ลมแรงมาก 23ค่ะ อีกกันค่ะ อร่อย นี่มึง กระเป๋ามันเยอะจริงมีตรงนี้อีก เออ
มันเต้นออกมาจากหลังว่า คนหลังว่าเรานอน
ไม่ปวดหลังแต่ปวดตรงสะโพกเพราะว่ามันหนัก
อ๋อมันอ๋อ
มึงต้องอย่างนี้ก่อนต้องยกอย่างนี้ เท้าเพื่อเชิดเท้าแล้วก็
โอ้โห เออหือนึกสภาพไปเดินขุนตาลแบบ โอ้โห เฮ้ยมันก็เข้าหลังอยู่นะ จะปวดบ่าอะไรต้องปรับ
แล้วใหญ่ด้วย
มีเบอร์เดียว100 กว่าบาทกูนี่มันเป็นอย่างนี้ได้มึง มันเป็นอย่างนี้ได้
เย้
100 กว่าบาท
ไม่แล้วพกไปไหนได้บ้างอะเนี่ย
ไม่รู้ <laughs> ซื้อทำไมวะ
ใหญ่ชิบหาย เวลาตอนให้ขา ยกขึ้น
นี่มีชุดเปลี่ยนนะคือมึงอยากเล่นน้ำ กูดูไอ้นี่ไว้อ่ะ ไอ้อย่างเงี้ยที่แม่งเป็นเต็นท์ขึ้นมา
เออ
นะคะ
วางกระเป๋าก่อนไหม
มึงเอากระเป๋ามาทับฉัน มึงแปม
นี่แหละกางเต็นท์ริมทะเล
คือเราแรงเกินอ่ะคุณนะ
ของกูมันหนัก
กูลองคิดดูว่า ถือพิมพ์อะไรดี ไม่รอบนี้กูมากับมึงไงกูเลยยังไม่ซื้อ
ฮะ
รอบนี้กูมากับมึงไงกูเลยยังไม่ซื้อ ได้แล้ว นอนอยู่แล้ว โอ้โห หมา
ใส่เสาก่อนดีกว่า
ไอ้เหี้ยกู ผิดด้านว่ะสัตว์ ไม่กลางแล้วไอ้สัตว์มีห้องเช่าปะ
โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เอ้ย อันนี้ห้องน้ำผู้ชาย ห้องน้ำผู้หญิงอยู่นู่นไว้ไกล ห้องน้ำผู้หญิง เข้ามาก็จะเป็นอ่างอาบน้ำ เอ้ย อ่างล้างหน้า ฉัน แล้วก็ เป็นห้องส้วมนะคะ 3 ห้อง นี่แล้วก็ ห้อง shower ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนล้างจานนะคะ นี่มีฟองน้ำกับน้ำยา ให้โอเค
จริงไปได้แหละแต่กูไปไม่ได้
ที่กูไม่ได้
ที่กูนั่นแหละ ชวนเขาไปกูก็โดนเขาด่า
เอากันว่า สองสาม
เหี้ยหมาเยอะสัตว์
โดนแน่แบบคนนั้นอะที่เขาวิ่งที่นครนายกอะ
โดนกัดเหรอ
โดนแบบ
แบบไหนนะ ไอ้เหี้ยแล้วอุบาทมากลูกชิ้นเต็มปาก แล้วแห่ใส่กูอ่ะ เออไม่บอกเขาอ่ะแต่มันนอนสองคนได้เปล่า
เพราะว่า เราสองคนแบบนอนชุดกันอะ เราสองคนได้ โคตรติด นี่คืออาหารมื้อเย็นของเรานะคะ ตอนแรกว่าจะทำแต่ว่าขี้เกียจ <laughs> จบที่ตามสั่งดีกว่า อันนี้มันหมึกผัดไข่เค็ม ผัดไข่เค็มหมึกกุ้งอะไรนะที่เขาเขียนนะ
ผัดไข่เค็มหมึกไม่ใช่หมึกผัดไข่เค็ม
อืม อร่อย
แต่มาเตียส้มตำ หืม มันกินไม่ได้เผ็ด
ฮะ
ลองชิมดู
พริกเม็ดเดียวเนี่ย อร่อย
อืม ลูกชิ้นยังเผ็ดเลย
ผมบาร์โค้ดเวอร์ ส่วนส้มตำเราข้ามไปนะคะเพราะว่าเผ็ด อยากชิม
ลองดิเผื่อว่า
เป็นหนึ่ง
กินได้ แต่กูว่าคงเผ็ด <laughs> เดี๋ยวก่อน
เผ็ดจริง แทม
ก่อนว่า
อร่อย พี่โน้ต
พี่โ
พี่โอ๊ต
มึงหัวเราะเหมือนมึงเพิ่งเคยดูอะ
อันนี้ก็น่าจะมองข้าวไป
เนาะ
ที่อยากเห็นคนรอบข้างอ่ะได้ดีได้ดีแล้วก็การจะได้ดีถ้ามึงได้เงินเดือน15,000มึงก็มีภาระอะไรของมึงนั่นแหละเราก็เริ่มจากคนรอบข้างก่อน คนรอบข้างเนี่ยก็จะเริ่มทำงานแบบอ่อนแอจะแพ้ไป ก็เลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวพี่ให้พิเศษเมื่อก่อนเนี่ยให้พิเศษเนี่ยให้แบบจุกๆคือให้แบบพิเศษก่อนให้แบบพิเศษเนี่ย
ทุกคนเขามีโชว์ไฟ แต่คือตอนนี้ฝนตกก็เลยออกไปไม่ได้นะคะ แบบตกปอแปะ ฮะ แค่นี้เหรอ <laughs> แค่นี้เหรอ <laughs> แล้วมาโชว์ไฟตอนฝนตก
เออกูไม่แรงเลย
<laughs> ว้าว ร้อนร้อน ว้าว ก็คืองงนะ อยู่ๆก็แบบ มีการแสดงไฟ ให้ดู แต่ว่าจริงๆอ่ะคือแพรก็รู้มาก่อนแล้วแหละว่า เหมือนจะมีแต่คิดว่าวันนี้อาจจะไม่ได้มาแสดงให้ดูเพราะว่า ฝนตก ก็เลยคิดว่าเขาอาจจะยกเลิกเพราะว่านี่ก็แบบ สามทุ่มครึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีอยู่ๆก็มีเพราะว่าที่รู้เพราะว่าแบบอยู่ๆอ่ะ มันแบบมีเสียงเพลงดังมากๆอยู่ๆก็เปิดขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ใครเปิดเพลงเต็นท์ไหนเปิดเพลงก็เลยแบบเปิดหน้าต่างไปดูแล้วก็อ๋ออ๋อมีการแสดงโชว์ไฟก็เลยเรียกเพื่อนมาดูว่า เฮ้ยมึงมีการแสดงไฟมึงมาดูเร็ว แต่ว่าจบไปแล้วนะคะท่ามกลางสายฝนเวอร์ ทุกคนก็ออกมาดูให้กำลังใจเอาบอกก่อนว่าคือที่ร้าน Beach Camp บางพระนะคะ แบบ วิวดีมาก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  แต่ว่าเสียดายที่แบบวันนี้เมฆแบบเมฆหนาทั้งวันก็เลยไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกคือ ลานเนี่ยเขาจะแบบตรงทะเลอ่ะคือจะเป็นพระอาทิตย์ตกเลยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเซ็งว่าแบบไม่ได้เห็นแบบ Vanilla Sky อะไรเงี้ย อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะคะเพราะว่าลืมเอาที่ต่อตัวไมค์มาก็เลยไม่ได้เสียบไมค์เสียงสดๆจากกล้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไป sleeping ก่อน แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศพรุ่งนี้เช้ามาให้ดู บ๊ายบาย ไม่ เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ ลมแรงมาก อ้าย คืนนี้จะรอดไหม คือตอนนี้ฝนตกหนักมากแล้วคือเต็นท์ชีเติ้ลไม่รอด น้ำซึมเข้ามาในเต็นท์คือตอนนี้ค่ะกำลังดูอยู่ว่าแพจะซึมไหมแต่ว่า คิดว่าอาจจะไม่เพราะว่าด้วยการดีไซน์เต็นท์มันแบบเผื่อที่ ไว้ให้ เยอะอยู่ในการแบบ สำหรับ ข้างหน้าข้างหลัง อ้าวคือฟังเสียงฝนตกหนักมากได้ยินเสียงแพไหมไม่รู้ แล้วคือก่อนหน้านี้ลมแรงแบบแรงก็คือนึกว่าเต็นท์จะปลิวแล้วอะแล้วตื่นมาจะอยู่กลางทะเลแล้วอะ ไม่นะสงสารเพื่อน แล้วไปแคมป์กับเติ้ลทีไรฝนตกทุกที แล้วตกหนักทุกที เป็นที่ใคร เป็นที่แพรหรือเป็นที่ ไอ้ที่ บรรยากาศยามเช้า Good morning ค่ะทุกคน ตื่นแล้ว เมื่อคืนแบบ พายุเข้าแล้วแบบ อ้าย ลุ้นมากว่าจะแบบเต็นท์รอดไหมสรุปรอดนะคะ เต็นท์นี้รอด Naturehike แต่ว่าเพื่อนอะไม่รอด เพราะว่าเพื่อนอะไม่ได้ขึงเต็นท์ตึง ก็เลย น้ำเข้ามานิดหน่อย แต่ก็สุดท้ายก็ออกไปตึงใหม่แล้วก็โอเคเรียบร้อย วันนี้ตื่นสายเลยปกติตื่นแบบ6โมงวันนี้ตื่นเกือบ7โมง ไม่ทันได้ถ่ายคอนเทนต์อะไร ไหนบอกจะตื่นมาดูทะเลตอนเช้า